ชาวบ้านฮือฮาแห่ตีเลขเด็ดแม่วัวตกลูก6ขา เชื่อมาให้โชค สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านถึงกับฮือฮานะคะ แล้วก็ชอบสิ่งนี้มากนะคะ เจอแม่วัวตกลูกออกมามี6ขานะคะ แล้วก็ชาวบ้านเชื่อว่ามาให้โชคนะคะ แม่วัวตกลูก6ขานี่เกิดขึ้นที่บ้านนาจานตำบลปากตมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ พบว่ามีแม่วัวคลอดลูกออกมามี6ขา มีสภาพแข็งแรงดีนะคะ ซึ่งสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านนี้เป็นอย่างมากนะคะ ต่างนำกันมาตีเลขเด็ดนะคะ แล้วก็มาดูกันอย่างคึกคักเลยนะคะ โดยนายวิสุทธิ์จันทศรีนายกอบต.ปากตมเล่าว่าเมื่อ 2-3 วันได้มีแม่วัวของนางพนมพรหมสารอยู่ที่บ้านเลขที่ 120 หมู่ 7 ตำบลปากตมบ้านนาจานนะคะ อยู่ที่เชียงคานจังหวัดเลยนะคะ ตกลูกออกมาผิดแปลกไปจากวัวทั่วไปนะคะ ที่เกิดมามี6ขานะคะ มีสภาพสมบูรณ์ดีนะคะ กินนมได้ เป็นตัวผู้ด้วยนะคะ ตกออกมามี6ขานะคะ ปกติลูกวัวนี่จะมีแค่4ขานะคะ แต่ว่าวัวตัวนี้มี6ขานะคะ โดยขาข้างหน้ามี2ขา ส่วนขาหลังมี4ขานะคะ รวมเป็น6ขานะคะ นี่เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ขาที่งอกออกมาอีก2ขายื่นงอกออกมาจากด้านข้างของตัววัวนะคะ สภาพทั่วไปก็เหมือนวัวมีขาห้อยลงมาแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ มันก็แปลกนะคะ เวลาลูกวัวเดินตามแม่วัวด้านหลังก็จะแกว่งตรงเตงแบบนี้นะคะ เดินไปเป๋ไปเป๋มานะคะ และจากที่แม่วัวตกลูกผิดปกติมี6ขาจึงเป็นเรื่องแปลกนะคะ ชาวบ้านบางคน หรือคอหวยบางคนมีความเชื่อว่าแม่วัวน่าจะมาให้โชคนะคะ ต่างเข้ามาดูแล้วก็ตีเลขกันอย่างคึกคักเลยนะคะ มีหลายคนบอกว่าจะตีเป็นหวยแต่ที่แน่ๆเลข6มาแน่งวดนี้เขาบอกอย่างนั้นนะคะ ในขณะที่เจ้าของวัวนะคะ คือนางพนมนะคะ บอกว่าเห็นลูกวัวที่คลอดออกมามี6ขา ทุกเช้าจะเดินตามแม่ไปหาญาติกินตามทุ่งนาแล้วก็เดินเหินการเดินของลูกวัวนะคะ เดินลำบากเนื่องจากมีขาเกินมาอีก2ขานะปรึกษากับปศุสัตว์เชียงคานแล้วว่าให้มาตรวจสอบลูกวัวในสภาพเขาบอกมาตรวจแล้วบอกว่าลูกวัวอยู่ในสภาพที่แข็งแรงโดยจะนำลูกวัวไปผ่าตัดเอาขาทั้งสองข้างออกให้เหมือนวัวปกติทั่วไปนะคะ นี่คือเจ้าของวัวเขาบอกกันนะคะ ในอนาคตก็คงมีการผ่าเอาขาที่เกินมาออกนะคะ เพราะมันรู้สึกแบบเกะกะวัวก็เดินลำบากนะคะ ลูกวัวเดินลำบากนะคะ ในขณะที่บรรดาคอหวยนี่ตีเลขเด็ดกันอย่างคึกคักเลยนะคะ และบอกว่าเลข6มาแน่งวดนี้ เพราะวัวมี 6ขานะคะ แล้วก็บางคนก็บอกว่า 16 บางคนก็บอกว่า 26 ในขณะที่บางคนบอกว่าฉันส่องเลขบ้านนี่แหละคือ 120 นะคะ แน่นอนนะคะ ก็ แล้วแต่คนดูแล้วแต่คนจะตีนะคะ มันเป็นเรื่องแปลกชาวบ้านก็เลยแห่ตีหวยนะคะ เพราะว่าเป็นความหวังของหมู่บ้านนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ลูกวัวตัวนี้นำโชคมาให้กับทุกท่านจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ